ปลาตัว ยังนี่ อู้ อันนี้ท่ายังนี่ โอ้ยเอาแล้วแม่พี่น้องเอ้ยผู้ตากคนละบัดเด้ มา มานะแม่ เข้ามาลูก <laughs> เรียบร้อย กราบสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก่าคือเดิมเด้อเนาะ วันนี้พ่อพ่อช่องแม่น้องเปลคือเก่าคือเดิมเนาะเดี๋ยวได้ถามพ่อให้พี่น้องเลยเอาใส่น้ำเกลือออกเรียบร้อยให้พี่น้องเลย ปิดน้ำด้วย มาเด้อแม่ เดี๋ยวผลผลผลพระผลพระ ผลพระผลพระ เอ๊ะ อ่าแห้งเติบแล้วนี่เนาะ
แม่น่าเสียค่ะ โอ้ยค่ะ
ผลพระเลย มันว่าลมมันตีเข้ามาเนาะ บ่ได้เฮือนเฮามันก็สูงแน่นะมันก็เลยแบบเปียกเต็มที่เลย โอ้ถงขนม ถงขนมเปียว ทางมันเปียกเลย นะมันเปียกเลยโพ อ้าวอ้าวอย่าไปนี่น้ำเอื้อยบ่นะ เอ้า <laughs> เอ้า
แม่ลูกก็เปียกไปละ
<laughs>
แม่ลูกจะ
อ้าวลูกจะมักเนาะ ข่อยก็ปล่อยเลยตัว ไปแล้ว ตั้งแมวขึ้นมาแต่นา <laughs> มาเบิ่งทางลูกสาว โอ้
เฮ้ยเราเปียกเฮ้ยเราเปียก
โอ้ย
แม่ก็เปียกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ทางนั้นให้พี่น้องโอ้
เนี่ยย่างบุกบ้านนั่ง
โอ้ผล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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ก็เปียกลูกก็เปียกเฮ้ย
อยากออกไปนะผมจะนี่อยากออกไปเด่นได้ เบิ่งสภาพผม เน่เน่แม่จะมาเช้าทำยังไงกับหลานเฮ็ดหลานแบบนั้นว่าซั่นมึงดู
มาวานไม่ช่าง
บ่ไร มึงดูเพิ่นดีกว่า
ลาลุงไปก็
บ่ เพิ่นหามลูกเพิ่นยังบ่ได้เนาะจะไปหามหลาน
อะไรนี่โม่จะเอาคน
ไปดินน้ำมูเลย ไปดินน้ำมูเลยเอ้ย
ไปได้แม่ลูก ไปได้แม่แม่ถึกอายพ้นนะบางแม่โหไปได้แม่พ้นมาสาดเลยโห เออเราอ่ะ เออ
เป็นบ้านมาเล่นอย่าลัดรถ
ฝนตกเนาะ
แม่มึงแม่
เนาะคักคดีเนาะบัดนี้ น้องไอวิวเฮ็ดได้ไหมพี่น้องพู
นี่ตาย
อ่านี่เฮ็ดทานเฮือบ่ทานยัง
ตามลุงเพิ่นได้
ป้า
ไม่ห้ามหลายไม่ห้าม
ปล่อยหามแล้วหามบ่ฟังปล่อย
นี่เขาว่า
โอ้
เย้ดินหมูชัว
ทางใหญ่ทางนี้หน่อยมาดิ
ปล่อยให้ดินซะ
มามาน้องนี่แล้วนี่มานี่นี่มาน้องนี่ไปดินนะ
โอ้ท่านนี่ บ่ได้เอาลูกบ่ได้เอาบ่ได้เอา no
นี่หนึ่งตู้เลย เออฮะ
อ่าฝนตกให้พี่น้องมื้อนี้
ให้น้องไงลูก
ว่าแต่น้อยเนาะผู้ใหญ่คือกัน รุ่นแม่น้องเปลวคือกันให้พี่น้องถ้าฝนตกก็สิประมาณนี้แหละ
ใจถึง
ยังยังหนักกว่าลูกอีก
ว้ายผมเน่านะทุก
เออ
ผมเน่าเลย
มาโรงเรียนใหม่มาดินน้ำดินดินบ่อย
มามาแล้ว
ว้าย
เปลว
แวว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 จะจะขึ้นกองทรายนะมันกัดตีนจะเลยลูกลงมาเลย
นั่นเอามือต่ำ อันนี้นะฝนตกกันเพื่อนแล่นเอาไว้แหละ
เนี่ยได้ป่ะ
แม่น
มาแล้วแม่อยู่
ทางน้ำ
มาแล้วแม่
จ่า
มาแล้วแม่
อยู่แน่เจ้านะ
ไปดินน้ำมูได้แล้วกัน
ประตูจะไปหน้าทางเปื้อนแล้วประตู มันต้องลัดทาง
แต่เราเมื่อกี้จะท่านอยู่เลย
แม่น
แต่ละไว้ดิแต่ละไว้
บ่ ไปซื้อโอมันตินมาให้เพิ่นเด้ คำว่าเพิ่นไปก็คือสิบ่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้หรอก
ว่าไปก็พอดีคนทำทาง
เออห้ามแน่นอน
ยังโมโหก่อน
โอ้โหได้
เป็นได้ใส่น้ำเกลืออะไร เป็นได้ใช้น้ำเกลืออะไร
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หืม
ใส่น้ำเกลืออะไรเป็นได้ไร
อย่าพี่ไปไป
ให้แล้วว่าบนใส่เนาะ
อย่าพากัน
ใครอยู่ติ
ยาอยู่แล้ว
บ่แม่นว่าใส่แล้วเฮานอนพักหรือว่าต้องต้องไปบุญแน่เนาะเฮ็ดเวียกคนนั้นสิฮู้เนาะ
เออพูดแล้วนอนผักเนาะ
ถ้าเฮาไปเฮ็ดเวียกแล้วเฮาสิฮู้ดอกเนาะว่ามันไข้บ่ไข้ ถ้ามันดีขึ้นคือว่าแข้งขาเนี่ยเฮาหันถ้ามันยังบ่ดีขึ้นแข้งขามันสิลอย อ้ามันจะดิดน้ำมูพุ่นน่ะ อยู่น้ำตู้นะเจ้าเด้อ อยู่น้ำตู้ไปเจ้านะ
เออ
ดูให้ตู้นะให้ตู้
ตู้ตัวเด้ตู้ตัวไปขี่รถ
เราต้องขี่รถ
ต้องขี่รถต้องขี่รถ ต้องอย่าขี่รถ
โอ้
ดิ้นเลยแต่น้อง
จักคนเว้าให้พี่น้องหมู่แต่ละคน
ดิ้นเหรอ
ป้าเอาขี้ดินทูใส่อีกบาทอ้าเตอใส่หัวอีกบาทนี่
เอ้ยเฮ็ดไปใส่กระดูกหลา
แก้ผมเด้อสระผมเด้อ
น้องเฮ็ดได้วันนี้พี่น้องน้องเฮ็ดได้บัดนี้อย่าเด้อเฮ็ดให้น้องเด้อ
เฮ้ย น้องน้องก็เห็ดน้ำนะ ผ้าเดือบบ่เฉยกิน
มันพาให้เดือด
บอกคือแมบแมบ
มันแหลกตี
แดดบ่
เฮ็ดเฮ็ดน้องเฮ็ด บ่ต้องกางเกงยิงน้อย
ป้าเตอ โอ้ เออ แก่อย่างติ้วให้น้องเนี่ยเปียว เปียว ผลมาอีกเลยบ่ มาสองสุดเลยบ่ แกงนี่ให้น้องเนี่ย ป้าเน่แล้วสิลูกเน่บ่เอาขี้ดินจะหัวบ่เน่ เอาขี้ดินจะหัวได้ไหมลูก เอาขี้ดินจะหัวดู เออเป็นที่ไหน บ่ โอ้เอาเลยเอาใส่หัวขึ้นเวลเลย เอาเลยเอาเลย สาวปบกันเด้อจงจานก็น้อยเด้โอ้ยพอจังเล่นน้ำ
ใจให้ประตูนะ
อยู่ไปดินจะแช่เลยอยู่ไปดินจะแช่อยู่
ประตูเลยอุ้มดานแล้วมาหอมนี่เลยอุ้มดานอ้ายมา
เฮ้ย
เลย
อุ้มเด้ออุ้มเด้อจีจีภาพไปแล้วผ่าน พอ
เดี๋ยวนี้ผลไม้
พอ
ผลไม้นี่แท้แม่เฮงมาเฮงมาเลย
อู้ คือสิแห้งเติบเยอะเนาะ อ่าผลยังมาแห้งอยู่ดีนี่ สมใจเล็กน้อยลองให้พี่น้องพู
ว่ามันนี่มันกินเป็ดได้หรือ รับแล้วจะทำเลย
ตาหัวตาหัวลูก ดีแต่ว่าฝนตกมันบ่นี่ผ้าบ่เหลื่อมฝนไอ้ท้องฟ้าบ่ห้อง ผ้าห้องผ้าเหลื่อมนี่โอ้ยบ่ได้อาบดอกเล็กน้อย <laughs> อันตรายเนาะ ว้า เบิ่งในอันนี้ให้พี่น้องเห็นกับเจ้าเพิ่นแซ่ลงนะ บ่ผ้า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 ไผใหม่เฮือนว่าซั่นอ๋อแต่ย่านคักเนาะผ้าซุมื้อนี่
อ้าวที่บ้านมันภาคตาก
เออ บ่นั่งไอ้นั่นน่ะ ลูกเต้าเพิ่นก็อยู่นี่อ่ะจักสิให้ไปใช่ เห็นแม่แล้ว เห็นแม่ลูกแล้ว อ่าเนาะไอ้นนท์ได้ ว้าโห อายาซาผมพี่เปลวซาผมลูกอาบน้ำแล้วซาผม
บ่ บ่
ได้ไหม
บ่ นั่งรถ
เดี๋ยวแนะนำไอ้เจียกน้ำฉากเขาหูดังเจ้าของบ่ เออ เน่เน่หนาวเลยบ่ หนาวแล้วมา <laughs> หนาวแล้ว เออ หนาวแล้วก็ย้าเลย นั่งหัวให้น้องเลย เบลนั่งหัวให้น้องเลยลูก ไอ้เบลนั่งในพองหัวเจ้าน่ะมันออกเบิดนะฮะ ทั้งงอนพอลูก
นั่งงานแหละ
อ่า ใส่หัวใส่หัว
คนนี้
อ่าอ่าล่างหัวให้น้องดีๆนะพี่เปียวเอ้ย
แม่ มันบอกมา
นั่งของเบิดเด้อคันหัวไหน โอ้ยน้อง
ไม่เสื้อไม่เปียกก็เจ้า
เอาเปียกไอ้เนาะชุบเจ้าเจียกใช่ไหมก็เปียกแล้ว
แม่ขอกระตั้ง
อ๋อชุบเจ้าอาบน้ำเลยพ่ออาบลูกมันกุชบูเลยสู้แน่พู
พ่อให้เลย
ฮะแห้งเติบด้วยพี่น้องพลกัน ที่ว่ามันมาน้ำงนเมฆสลับก็มาน้ำงนเมฆอะไรให้พี่น้องไอ้จ้าว่างนเมฆก็คือว่าใหญ่เติบด้วยให้พี่น้องไอ้ ปลาโต ยังนี่
น้อย
อู้ อันนี้ท่ายังนี่ เฮ้ยมาบ่ม่วนเด้อลูกเด้อ
เจ็บข้าง
โอ้ เอ้า
โอ้ย เดี๋ยวมาขี่รถ
บ่ขี้กันยาลูก เอาหนาว ย่างบ่เป็น เอา มาเลยแม่ ฮะ บ่หนาวเหรอ โอ้
ถ่ายรูปมาเนี่ยถ่ายรูปมาเนี่ย มาได้มาได้
อาบน้ำแล้วล้างโตเข้ามาลูก พอพอ ไปไหม พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่เปลวพาน้องยาพอแล้วลูก พอพอ ไว้ไว้ผ้าสีดังมาจากมันนี้ได้แล้วผ้าเดือมได้แล้ว มาเร็ว จะลงมายังนี่ จะลงมายัง <laughs> ตอนแรกว่าจะลงมาเห็ดเวีย เห็ดบ่ได้ฝนตก อ้าวพอได้พี่น้องไอ้เด็กน้อยก็ได้พ่อพลเลย พอยอมยา บอกให้ยาบ่ยอมยาให้พี่น้องเอ้ยเนาะฝนกับฝนตกแห้งบัดนี้ กันดีแต่ฝนฟ้าบ่ดังอะไรให้พี่น้องเอ้ย จะซูมกล้องเอาเด็กน้อยอยู่ไกล แม่ป้าบอกขยาป้าเอ้ย บอกขยา อืม อ่าฮะขอโทษ อ่า อ้าวไปเลย บอยอาบทางดิ้นบอยอาบ ไปเอาไป ได้ไปห้องมาลูกเต่า เออไปบ่ได้กันอยู่เฮือนเนาะ เอ็ดได้จ้ะไปบ่ได้กันอยู่เฮือนเด้ เออแม่แม่
เดี๋ยวขี่รถเออ ขี่รถบ๊อบ
แม่มาลูก
เออ จะขายมาดิลูก
อยากนอนกินแฮมบ่ เอานอนลงนี่
ใช้ผีเสื้อเลยตึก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 เลยเลยยุ่งผีเสื้อเลยนะ
ยา มันมีดินนะมีดินนะ
กินไม่ได้
ทีนี้อ่านเรียนเชยอ่า นะอ่านเรียนเชย
หยุดเดี๋ยวปะปนหยุดเนาะ อ๋อดีแต่ว่าเนาะดีแต่ว่ามาไวนะมื้อนี้หาบเด็กน้อยก็ได้กำไว้ไปได้เนาะนี่ก็หาโมงสิบนาทีเลย <laughs> หาโมงสิบนาทีเลย
เลยก็หกโมงแล้ว
เออมาแป๊บเดียวอะฝนตกเลยพี่น้องเลย มาบ่ได้หึงไปไหนฝนลงเลย เพราะว่าฝนบ่ได้มืดเนาะมันบ่ได้มีการแจ้งเตือน
ไม่ได้เมื่อมันแจ้งนี่แหละ
แม่นฝนมันแหลดจ้ะจ้ะ
ไอ้ลูกอะ
บ่ได้มืดใช่นะมาแค่เดียวเลย
แดดอยู่ทำไม
แม่นแดดแล้ว
อย่างนั้นอย่างว่าจะกินเรียนนั่นว่าจะกิน โปรมาเลย
แบ่งเป็นหมาจ้าง
เลยเนาะ
เออ เออชื่อเอ่ยได้เอ่ยบ่มาบ่ จัดการเอ่ยก่อนเด้อเสยเด้อ พันอยู่นี่คือสิดีใจได้มานี่เนาะหลายคนจังติเด้อ เออเออตีเลยเออว่ะ <laughs> ดีใจแห้งเนาะติดุ พ่อ เออลงมานี่พ่อพอตู้มาเลย อ่ะสิลงคอ <laughs> ดีใจบ่ลูกบ่ เออ <laughs> ดีใจอีละ เออดูดจุดจุด
ได้เลย
เออ ประตูแล้วก็มาเติมไอ้วิตามินมานี่ได้หลายเติบมานี่เรา เออร้านน้อยก็โหสองสามสี่คนมามานี่
แรงมือคืออะไร
ครบเลยวิตามินนะมานี่ <laughs> หายเมื่อย หายเมื่อยอยู่ หายเมื่อยตอนนี้แหละ <laughs> ประจูเวียกกันนั่นก็เมื่อย
เรียกเลยเราเลย
จ้าเนาะหนังเนาะ โดย จักเด้อให้เจ้าต้องถามเน่ๆเด้อสิหูนำเด้อ
นี่
บ่แม่นต้องสั่ง
เจนี่เนาะอีเปลวไอ้ไอ้นุ่นไอ้นุ่นไอ้นุ่นถือว่าไปนะ
แม่ว่า
นี่แหละเพื่อนพี่น้องไอ้คำว่าอยู่บน ถ้าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันว่าคนนี้คือสิแบบมุ้ยมองนัง
นี่คือว่า คือบุญนะเป็นแบบว่า
หน้าจอนเสีย
ตาย
ยังมัน
เขาเคยที่ทำเนี่ยเพื่อนจะเกลืออีพอตื่นเช้ามาเฮ็ดพวกอีเด็ก
มันตายตายที่มาแปลง
พอลงอีกแล้ว
แปลง
น่าจะดึงออกมาได้ไหม
อันนี้ก็ มันมาแปลง
จับนักสยาม
ตั้งไม่หาง ตั้งหางให้มัน
เล็กกัน
ตันหางจีรอ
เราอะไรอยู่น่ะ
ของใครวะ
ก็ได้กับตั้นน่ารักน่ารัก
รุ่นเนาะ
อืม
อันนี้เพิ่นบ่ยอมตัดเด้เพิ่นสิป้าไว้มันยาว
ต้องตัดกันตัดกันอะไรกับบางๆนะ
ป้าไว้มันยาวอันนี้นะ
ผมเวเวไว้ชั้นนี่ผมนี่นี่แค่
ผมห้าบาท
แม่น
ผมนี่นี่บางเลย
บอก
เออ
เรียกบอกว่า
บางเนาะ
เอ๊ะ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 เนี่ยลูกอ่ะ
ผมแม่ บอได้บางผมห้าบาท
ลูกขี่ลูก
โอ้ผมแม่กี้กันหนาคือกันเด้อ
ผมห้ากระดาษกูจะอีก มันใช่หรือเปล่า
จำได้เขาบอกว่านั่นคือหนาวเถื่อน
แม่เช้าแล้วแล้วพอตู่ไปนะสิขึ้นเบิ่งอันนี้ก่อนบ่สวนกันบ่
อืม
ว่างัวเขากินดิ
เข่าแล้ววะ
ว่าเขากินก็จัง
ฮะ งัวเขากินของเราเลย
คำสอนทั้งไหนน่ะ
เส้นเขา
เอางัวที่เอ้ยเว้าหั่นได้
โอ้ ว่าจะได้
อ๋อมันเป็นไร
เอาจะได้จะได้ของมือเนาะ
เออ
เส้นเขา
หัว
งัวงามงามงัวน่ะนะ
ว่าจังจะเป็น
อืมอืม
อ๋อเคยยินชื่อเสียงนะอยู่มวน
หัว หัวสูงสูงก็ยังขามได้เสย
พอได้เลย
จะได้จะได้กินของเพิ่นของมือกันชิบหายเนาะมันว่าล่ะ
งัวไม่ใช่ว่างัวไม่ใช่กินน่ะ บัวงัวเราอยู่บ่
เป็นไดงัว
แล้วตัวกิน
แต่บางงัวแล้วนี่เดี๋ยวนี่
สามโตว งัวสามโตว
แบบเล่นมาแบบคือหมาเลยพอเต้น
อ่าพอแล้ว
คือหมาเลยมาเบิ่งเอาเห็นแล้ว
ตัวผูกตัวขันเจ้าเบิ
เออ
เหาะย่องเลยดิ
ดเจ้า
ย่องเลยได้สาว
ตัวแม่นบ่คือตัวลูกมัน
สามตัว
มันสามตัวเลยอ่า
ตัวแล้วเป็นชื่อนี่ก็สุดยอด ตัวนึงกับมาน่ะก็เก่งไหน
เห็นอยู่ตัวใหญ่นะ
เหาะย่องรถมันเป็นนักท่องนักใส่มันนะมันเหาะเลย
ใช่ได้ดูมันอยู่ในแนวนะ
แม่น
จึ๊บเลยดิ
แม่นจึ๊กอยู่แล้วพอมาแบบว่ามันปวดที่เนาะมันใกล้มันก็มึงแบบเต้นเลยนะเต้นคือหมาเห็นว่าเวลาหมาเขาแข่งหมาเบิ่งท่านแรกมาเต้น
อ่า
อืม
ท่านเด็ก
จงใจพันมาแต่มัน
อันนี้ไม่ให้
งามก็งามอยู่ดอกว่ะบ่ว่ามันหลังมันนะ
เออ
งามก็งามดอกมึงน่ะมึงชิบหายของผู้อื่น
หายดิ
เออชิบหายของคนมึงนั่นน่ะว่ะ
หายได้แล้ว
อันนี้เป็นห้องงัวจันไดบ่
อันกินเนาะมันยาวแบบปงแล้วไปกินเต้น
ยังไม่ได้
มันยากได้อะเพราะว่ามันยากได้มันยากไหมครับมันได้เข้าแต่มันได้มา
ขึ้นเบิ่งนะ สิขึ้นเยี่ยมเบิ่ง สิขึ้นเบิ่งนะ
มันไปเด่งเด่ง
นี่กับพระเจ้าเพิ่นเนาะว่าอะไร
ตามเจ้าเดินมาไล่
นี่ครับเราเห็นอยู่ครับเพิ่นเล่าเพิ่นพอดีพระเจ้าเพิ่นมาพ่อเขา
อืม
เจ้ามีใครประตูอะไรบ่
แบบมันเคยไปกินเม็ดเด้งเด้งเด้งกับเต้นขวบบึดอะไรน่ะ
อืม
ไอ้งัวเพิ่นก็เฮ็ดเชือกเพิ่นเฮ็ดสั้นๆน่ะเชือกมันก็
เบิดแล้วจะพอเอ้ยมันเคยมากิน แม่น
บางทีจับได้ว่าสิหาผูกมาอยู่
แล้ว มันเคยมากินเนี่ยมันเคยมากินเนี่ยเบิดแล้ว
มันหมดตัวแล้วหาคงจะเป็นดอก
เคย
มา
อ้ายหมดแล้ว
เบิดแล้วล่ะ ของปลูกของผังบ่ย่างแล้ว
มันจะเป็นดอกเราตัวนั่น
งัวควายบ่ได้เลี้ยงให้พี่น้องเอ้ยปล่อยไปนำกลางบ้าน
แต่ว่า
แต่มาได้มาเนี่ยสิเลี้ยงหมู
กฎหมายยังบ่ค่อยแข็งปานใด <laughs> ถ้าเอาแบบแข็งๆเนี่ยก็สิอยู่มัดอยู่ให้พี่น้องเอ้ย
แต่จะเลี้ยงหมู
ถึงได้เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงเนาะ
แม่น
มีบัวเดียง
เพื่อจะมีเด็กตัด
มีอยู่ให้จักอยู่ไสนะ
แต่มันมีตีนไปเอง
อืมเฮือนนี่มีตีนได้เฮือนนี่นะ
จำหมูมี
อย่างอย่างก็มีตีนเบิดอยู่เฮือนนี่นะ
จำหมูมีได้มีอยู่เอาแค่อยู่ใช้จำหมูกับหมูมี
แม่น บ่อยู่หม้องเก่าเลย โดยเด้อ
สามมีเลยสิ
แม่น
อืมจำกับหมูมี
เออเนาะ
เดี๋ยวว่าหมูมีเดี๋ยวว่า
ไปทางแบบ
ไปเด้อไปทางประตูไปเด้อ
อ่าตัวเอง
อ่า
อ่ามัน
นานๆทีสิมาพ้อกันแบบนี้นะให้พี่น้อง
มาพี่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 
ถ่ายรูปกันเด้อสักใบสักภาพ
มาพี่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 
ก็อยู่ในเฮือนให้พี่น้องอยู่ข้างนอกมันเปียก
มาพี่มาพี่
<laughs> ในเฮือนก็สีหกๆน้อยๆนึงให้พี่น้องก็สิได้
อืม อืม
ข้าวหมูหกก็บ่มีคนอยู่เนาะ <laughs>
ขนม
เฮือนหกแล้วจังมีคนอยู่
เป็นหกก็มีแต่ขี้พุ่น
แม่น
ดีเลย
แต่ถ้าเฮือนคนบ่อยู่มีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ
ดี มาพี่ดูมา
จ้ะ
มันไม่
มา
ดังใหญ่
ป้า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 หนึ่งเนี่ยอะไรนี่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปพี่เบล
มามามา
อ่ะพี่เบล
เป็นชั่วโมงกล้องตาบ่ลูกอ่ะ
มามา
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง หันมา
อะไรดูมาหนึ่งสอง
อายอายเดินถ่ายเอ็นเลย อ่ะถ่ายเลยเด้อ ขอขันแล้วแม่
บ่ไม่ได้เข่าได้
เอาแม่เอาแม่
ไม่เข่ามาได้
สามสามสามลูกอันนี้เป็นนั่งนี่นั่งนี่ประตู
สามสามสาม
เห็นไหมวะ
พูดพูดลูกพูดพูดพูด
นั่งเขาใกล้นั่นหนึ่งก็ได้เนาะ
พูดเห็นเบิดได้เห็นเบิดได้
มันกล้องมันกล้อง
หนึ่งสองสาม โอเค <laughs> เอาอีกอ่ะ
ตอนนี้นะไอ้หวาจ้ะ
ว่าเหินเดือด อ่ะมองกล้องมองกล้อง
ยับยับไปอีกจ้ะนะ
นี่
อืม
ไก่หนูไก่โพด่เนาะ
หนึ ง หนึ่งสองสาม โอเค เอาอีกอ่ะ
อ่าโอเคเนาะให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะ มาอยู่ร่วมตัวกันเนาะให้พี่น้องเลยทางประตูเพิ่นมาถึงมาบ่ครบทางประตูลำหน้า ทางประตูมาใส่น้ำเกลือมานี่ให้พี่น้องเลย
เอ้าลูกฉัน
เพิ่นมาเติมไอ้วิตามินมานี่เพิ่นเมื่อย มาก็พอดีพ่อด่านสาวเลยสี่คนเลยมานี่อ่ะวิตามินน้ำเดือเบื่อมานี่เนาะให้พี่น้องเลย อ่าสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปล
ถือมาดิ
อืมเดี๋ยวเพื่อ
ก็สิขอลาให้พี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนเด้
ถือเอามา
ไป
อเนาะ
ซื้อไว้
มากอะ
ให้พี่น้อง
แต่เมื่อที่เขาเนาะ
ขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมที่เข้ามาติดตามและ
ไป
อืมสบายด
รับชมช่องของแม่น้องีเปลมาตลอดเนาะ
ฮะ สบายดี
สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดี สบายดีลูก
อาจ้าจ้ากระจายมันนั่งไปค่ะ
โอ้
จ้า
บาย
บ่สนใจยัง
กินเลย